สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสุ่มทีมลงแรง สี่ วี สี่ กันอีกเช่นเคยนะผมถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย โอเคตอนนี้เราได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ครับ
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
เฮ้ย โอ้โหย
I will ensure the Yagami name lives on.
เกมนี้ เราได้เล่นปืนพกคู่อ่ะ
I will ensure the Yagami name lives on.
มาดูกันซิว่าทีมจะแบกผมหรือว่าผมจะแบกทีมกันนะครับกูว่าทีมได้แบกกูแน่เลยว่ะเกมนี้ กูดูทรงละ มีแต่ตัวโหดๆตัวตึงๆผมว่าเปิดไอฮาคิดราชันมาเลยนะ ออกมาดิเฮ้ย เอาเอา
พบศัตรูแล้ว
มันอยู่ด้านบนนี่ว่ะ โอ้โหผมตายเฮียโดนหัวน่าจะโดนหัว อืมสัตว์เอ้ย มาถึงกูว่าจะตายก่อนเพื่อนเลยว่ะ เพื่อนช่วยหน่อยได้ไหม
First blood.
ช่วยด้วย
เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Head there.
เพื่อนทางนี้เฮ้ยอ้าวเอาอีกแล้วไม่ช่วยเพื่อน โอ้ได้เฮีย
Head there.
ช่วยหน่อยก็ได้เฮ้ยแล้วมึงโอ้ย
Thanks.
แม่งเอ้ยกูเกือบตาย เพื่อนไม่ช่วยแม่ง น้อยใจชิบหายเลยวะ อ้าวแล้วมันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลยว่ะมันยิงกูอยู่ได้เฮีย ตายหนึ่ง กูเก็บเองตัวนี้ เฮ้ย ตายได้แล้วสวย ไหนไหนไหนมีมีมี สวยโอ้โห
Kill.
ผมเก็บสองไอ้เหี้ย ตึงไหมล่ะตึงไหมล่ะ
Thanks.
ขอบใจเพื่อนนะที่ชุบกู
Hooray! That was fast!
กูตอบแทนมึงละ
Just like me.
ไอ้เหี้ยแต่มึงไม่ชุบกูกูว่าทีมน่าจะแพ้อ่ะ อืมกูเกิดไอ้เหี้ยมาเก็บสองเลยว่ะ ตึงจ้าน กูตัวตึงเพื่อน มามาเรามาทางซ้ายมือ ออกมาดิ อ้าวมีตัวมีตัวอยู่ เฮ้ยมีตัวอยู่ซ้ายมือสองคนเลยเอ้ยเหี้ย อยู่ด้านบนเหรอ น่าจะใช่น่าจะใช่ เราต้องเราต้องหาวิธีไปก่อน เฮ้ยมันอยู่นี่นี่หว่าไอ้เหี้ย สวยเก็บหนึ่ง
First blood.
โอ้โห เอ็ม พี ไฟ เลยเหรอ มีไอวอลซะด้วย มึงรวยจัดเลยเนาะ ขอพันพันยาแป๊บ
Double kill.
เอาสวย ทีมตึงทีมตึงทีมตึง สองศูนย์แล้ว
Hooray! That was fast! Just like me.
Need equipment.
ผมจะไปทางไหนเดียว ทาง ทางซ้ายดีกว่า เพื่อนกูไปคนเดียวเองเพื่อนเผื่อเจออ๋อเออเออออกมาไหมเฮ้ยเพื่อนเจอ อ้าวแล้วเพื่อนตายสวยไปดิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มันอยู่ไหนวะ
First blood.
Thanks.
อ้าวอยู่นี่ดีกว่าตัวนึง
Double kill.
สวยเก็บไปหนึ่ง กูซ้ำให้กูซ้ำให้สวยเก็บไปหนึ่งสวยจัดสวยจัดปัญญาแป๊บเหลือโอ้โหเหลืออีกสามเยอะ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 ถอยก่อน
Double kill.
สวยมันสวยมันน่าจะอยู่ด้านบนแหละอืมมันน่าจะอยู่ตรงไหนอะไม่มีว่ะไม่มีว่ะเฮ้ยอยู่ไหนวะเปิดอ๋อไอ้เหี้ยอยู่นี่ว่ะสวยสวยสวยกูเจาะไอ้วอลให้เพื่อนเอาเลย
Triple kill. Ace.
โอ้โหสวยสามศูนย์แล้วตึงจัดตึงจัดจบเกมไว้นะเนี่ย
Hooray! That was fast! Just like me.
จบเกมไว้นะเนี่ยมา เฮ้ยเชื่อ มีตัวหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ไหวนะอย่าขึ้นมา อยู่ไหนวะ เฮ้ย
First blood.
สวย อ้าวหวัดดี สวยหวัดดีหวัดดี โอ้โหผมโดนไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงมันด้านล่าง เพื่อนด้านล่าง อุ้ยกูตาย อุ้ยสวยอือหือสวยสวยสวย ตายพอดี ผมเก็บไปเท่าไหร่วะ
I don't plan on dying anytime soon.
อือหือเก็บไปห้า ไปดูเกมที่สอง โอเคตอนนี้
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
เรามาอยู่เกมที่สองแล้ว ได้ปืนพกคู่เหมือนเดิม เหมือนเดิมชิวๆไหวชิวอยู่แล้ว มา ขอเปิดฮาคิสังเกตเลยรายกัน อ้าวไม่เห็นใครเลยวะ ไม่อยู่ทางที่สอง แล้วมึงล็อกตัวนี้ดิ ตายสวยเก็บไปหนึ่ง
First blood.
มีอีกปะมีอีกปะ สวยเก็บไปหนึ่งมีอีกมีอีกมีอีกทางนี้ทางนี้ตัวหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหผมโดน เหี้ยอะไรนี่ สวยเก็บหนึ่ง
Double kill.
อุ้ยสวย เพื่อนโคตรตึง เดี๋ยวผมไปทางนี้เลย โอ้โหเฮียเพื่อนมาเต็มเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไรเพื่อนมาเลยมาเลย เราเปิดให้ที่สังเกตไป ไม่เจอใครเลยนะ มันเจอใครเลยวะโอ้โหอยู่ฐานนั้นเต็ม มันน่าจะอ้อมไปทางโอ้โหว่าแล้ว มันอ้อมไปทางนู้นนะเพื่อน เฮ้ยโดนกูโดนกูเดี๋ยว เราไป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 
First blood.
สวยเพื่อนสวย ไหนวะ มันยิงอยู่หลัง อ้าวไม่ตายด้วยดิปืนกู แม่งเบาชิบหายเลยวะ ตายหนึ่งตายหนึ่ง อ้าวโดนเหรอเฮียโดนได้ไงวะ เฮ้ย อุ้ยเพื่อนเฮียเพื่อนใจดีว่ะ
Thanks.
ชุบกูด้วย สามไปหนึ่ง เพื่อนใจดีจริง ชุบผมด้วย
Double kill.
สวยเพื่อนสวย ผมดักอยู่ทางนี้นะ มันอยู่นี่นี่หว่า มีไงตัวหนึ่ง เอาแล้วเพื่อนโดน
Double kill.
สวยเพื่อนสวยกับใจที่ชุบพี่ นำอยู่ตึงๆมาเลย ออกมาดิ แล้วฮาคิสังเกตเดี๋ยวยังใช้ไม่ได้ เปิดแล้ว เพื่อนจัดการได้เต็มที่ อ้าวเพื่อนตาย เมียคิสังเกตก็ตายได้นะเอ้ยไม่ใช่ โอ้ย หัวสองเม็ดสวย
First blood.
สวยจัดอ่ะ สวยสวย
Double kill.
โทษเพื่อนโทษ หนึ่งตัวเดียวยังตัวเดียว ระวังนะเพื่อนมึงอย่าระวังนะมันถือซองหรือเปล่าอ่ะ ระวังระวังระวังมันน่าจะมาทางนี้นะสวยมันตายวงเนี่ย มันไม่น่าจะมีใครมาดักทางนี้นะ เปิดหาคีแล้วกูเปิดหาคีแล้วเพื่อน เต็มที่เต็มที่เต็มที่ กูถือซองไว้เปิดเจอตัว อ้าว โอ้ยระเบิดตัวเอง โคตรเฮี้ยเลยอ่ะ เฮ้ยมีตัว โอ้โหแล้วผมแม่งเอ้ย ผมเดินไปไอเดินไปเฉยๆเลยนะ ไม่เป็นไรถือว่า คางโง่เองนึกว่ามันไม่เห็นไอ้เหี้ย สวยสวยสวยโอ้โหสองหนึ่งเพื่อนไหวเพื่อนไหว
ช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้แล้ว อ้าวตั้งไอ้วอสวยมาก เพื่อนสองหนึ่งนะเว้ย หุยหุยระเบิด เอาไงเอาไง
ช่วยด้วย
เอ้ยเพื่อนด้านหลัง อุ้ยไม่โดนด้วย
Double kill.
ตาย ขอตึงๆเลย ผมขอเก็บสักตัวหนึ่งเปิดฮากิไปโอ้โห เฮีย สวยเจ็บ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 อยู่
First blood.
เดี๋ยววงก็บีบมึงมาว่ะไอ้น้อง เอาดิ แล้วอย่ามีใครมาข้างหลังกูนะ ตาย โอ้ยโอ้โหแล้วกูพลาดท่าอีกแล้ว อืม เฮียผมพลาดท่าอีกแล้วอ่ะ เอาเอาเอามึงจะนอนทำเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อน เอา โอ้ยเอาแล้วแม่งยิงไม่โดนด้วยนะตัวนี้อ๋อมันเล่น sniper อ้าวตาย เออด้านหลังเพื่อนด้านหลัง
Double kill.
ด้านหลัง อุ้ยสวย นี่ขนาดมันวิ่งอยู่เฉยๆนะมึงยังไม่ยิงโอ้โหถือว่าให้โอกาสทีมกู โอ้โหตาย สามสองแล้วไอ้เหี้ย กูดูทรงแล้วน่าจะแพ้แน่เลยวะ โห อ้าว มึงดูแมปด้วยนะเพื่อนว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะกูจำไม่หมดนะ อือหือมาเล่นระเบิดกันเหรอ เฮ้ยโอ้โหโดนโอ้โหเหี้ยทีมกู ใจเย็นใจเย็นไว้
First blood.
ใจเย็นไว้ สวยเก็บไปหนึ่ง สวยเพื่อนสวย มีอีกตัวมีอีกตัว
Double kill.
สวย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  กูเก็บเองเพื่อนไม่ต้องไปห่วงหรอก
Double kill.
กูเก็บเองเพื่อนไม่ต้องไปห่วงหรอก ตัวนี้พี่จัดการเอง มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกเชื่อพี่ไอ้น้อง มันมันมีทางไปได้อีกปะ มันจะไม่ได้ละ
Triple kill.
พี่บอกแล้วพี่บอกแล้วพี่บอกแล้วพี่เก็บเองพี่บอกแล้ว สวย ผมเก็บไปทั้งหมดกี่ตัวไว้เมื่อกี้สามตัวได้มั้ย หืมคิวไปแปดตัว โคตรตึง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยไปละเจอกัน